ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาตักตวงความรู้นะ ที่ไซน้อยโฮมสเตย์
นะคะก็จะได้พบกับโค้ชค่ะที่มาให้ความรู้เราในวันนี้ และเกดขอมอบเวทีนี้ให้แก่คุณธนอินทร์ตุ้มฮิรัน หรือโค้ชโซดาค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ เมื่อกี้ฟังคำชมนะคะแบบลอยติดเพดานไปแล้วนะคะ
ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ธนาคารออมสิน เขาจัดทำโครงการชุมชนชวนชิมโดยออมสิน มุ่งหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพ และก็ยกระดับ และสร้างผู้ประกอบการอาหาร เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนนะครับ โครงการนี้เขาจัดอบรมไว้สองวัน ทางละออฟาร์มมาได้วันเดียวคือวันนี้นั่นแหละ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานออมสินยุวพัฒน์มาเยี่ยมสวน
นะคะ เชยที่ไม่เชยสแกนเลยถ้าไม่อยากเชยค่ะ
งานนี้ได้โค้ชระดับประเทศนะ โค้ชโซดา เอาความรู้มาให้เต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ การคิดคอนเทนต์ไลฟ์สด หรือแม้แต่กระทั่งการนำเสนอผลงานต่างๆนานาละมากมาย ความรู้ต่างๆเนี่ยทางออมสินเขาได้ให้การสนับสนุนกับชุมชนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออมสินยุวพัฒน์ที่ช่วยนักศึกษาให้มาเรียนรู้เรื่องการผลิตการแปรรูปของเหล่าชุมชน แล้วก็ช่วยพัฒนาศักยภาพของชุมชนให้ดีขึ้น ทั้งนี้ธนาคารออมสินเนี่ยเขายังมีการสนับสนุนอีกหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเงินทุน ก็ลองติดต่อที่ธนาคารออมสินด้วยนะครับ งานนี้เขาจัดขึ้นที่ไซน้อยโฮมสเตย์ซึ่งเป็นของท่านอาจารย์มยุรีศรีนาค ถือว่าท่านเป็นผู้นำชุมชนของชาวบางบาน
ประสงค์ไกรสิงห์นะครับ อยู่สวนเมลอน วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกเมลอนปลอดภัยตามแนวทฤษฎีใหม่ของอำเภอบางบานทำเมลอน ขายเมลอน มาที่เนี่ยที่ไซน้อยโฮมสเตย์สนุกมาก ธนาคารออมสินเขาจัดให้ความรู้ล้วนๆเลยครับ
นอกจากมีความรู้แล้วเนี่ยเขายังให้ฝึกทำกันทันทีเลยในห้องนี่แหละ แล้วก็มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านจากธนาคารออมสินและโค้ชโซดานะครับ การเรียนรู้น่ะมันไม่มีวันหมดนะครับ มีชีวิตเมื่อไรก็เรียนรู้ต่อๆกันไปได้ทุกครั้ง เพราะโลกมันไม่ได้หยุดนิ่ง การเรียนรู้และก็การพัฒนาของคนจะมีต่อต่อไปไม่หยุดยั้งนะครับ ต้องขอขอบคุณทางธนาคารออมสินที่ช่วยเหลือได้นำความรู้มาให้พวกเราชาวอำเภอบางบานนะครับ ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เป็นองค์การมหาชนนะครับ ก็เป็นสถาบันที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพต่างๆนะครับ ทางชุมชนของเราก็ได้รับความรู้กันมาเต็มๆ มีโอกาสอัพเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็หาความรู้ใหม่ๆกันได้นะครับละออฟาร์ม